ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยังอยู่กันที่งานออโต้เซี่ยงไฮ้ครับ วันนี้พามาชมบูธรถจักรยานยนต์กันบ้าง มาดูรถที่ไม่มีขายในประเทศไทยครับ ที่ทาง Honda Motorcycle ที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยที่จีนเนี่ยมี ที่ญี่ปุ่นก็มีนะคันนี้ CC 110 ไปดูกันครับว่า มันน่าใช้จริงๆไป Honda CC 110 คันนี้นะครับ หรือว่า Honda Cross Cub คันนี้เนี่ย มีเคยเห็นในประเทศญี่ปุ่นตอนไปโตเกียวมอเตอร์โชว์นะ อยู่มาอย่างยาวนานนะครับ เป็นรถยอดนิยมมาก ในไทยเองผมเชื่อว่าถ้า CC 110 หรือ Cross Cub ไปขายในไทยเนี่ย ก็น่าจะได้รับความนิยมจากพ่อแม่พี่น้องชาวไทยโดยเฉพาะตามต่างจังหวัดมากเลยทีเดียว เพราะดูทรงของเขาดิ ไม่ต้องเอาเวฟไปลุยกันแล้วนะ เนี่ยลุยได้ดีกว่าเวฟ แล้วก็สามารถแต่งแล้วก็ custom สามารถเพิ่มอรรถประโยชน์ในการใช้งาน ดูแลรักษา maintenance ได้ดีกว่ารถอย่างเวฟที่เราจะเห็นตามป่าตามเขากันมากกว่าอีก ยางที่ให้มาก็เป็นยางบั้งมาแล้ว แต่คุณผู้ชมอาจจะอยากได้ล้อซี่ลวดมากกว่าหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ราคาจำหน่ายที่นี่นะ 13,000 หยวน ตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ น่าจะสัก 6-7 หมื่นบาทนะครับ น้ำหนักตัวรถแค่ 107 กิโลกรัม 1.5 กิโลวัตต์ พละกำลังสูงสุด แรงบิดสูงสุด 8.8 นิวตันเมตร อัตราสิ้นเปลือง 1.46 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากตามสไตล์รถครอบครัว ตามสไตล์รถแม่บ้านอยู่แล้ว เครื่องยนต์ 110 ประหยัดอยู่แล้ว Cross Cub คันนี้อยากให้ขายไทยจริงๆ เชื่อว่าน่าจะขายดีนะครับ CC 110 ระบบไฟเป็น LED โคมไฟหน้าลักษณะคล้ายๆกับ Super Cub ที่ขายอยู่บ้านเราเนี่ยแหละนะ เหมือนกันทำไมอ่ะ Honda ไทย Honda หน่อยได้ไหม ไฟเลี้ยวยังคงเป็นที่เป็นโคมฮาโลเจนอยู่นะครับ ระบบกันสะเทือน telescopic มียางกันฝุ่นมาให้ เหมาะมากสำหรับตามต่างจังหวัดตามป่าตามเขา PP ที่เป็น อุทยานต่างๆ บังโคลนเป็นโลหะนะครับ มีการยึดเท่เลยทีเดียวดิสเบรกให้มาเป็นดิสเบรกด้านหน้ามี ABS ด้วยนะ คาลิเปอร์ Nissin นะครับ 2 ลูกสูบ ยาง tubeless 17 นิ้ว 80/90 ดีไซน์มันสวยอะ่ะ อยากได้ไว้บ้านต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ปั๊มเบรก Nissin นะ ที่ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกส่วนด้านหลังจะเป็นดรัมเบรก การเบรกก็ธรรมดาทั่วไปนะครับ กระจกมองหลังเป็นแบบสีดำด้าน สีมันสวยเนี่ย คันมันน่ารักเห็นไหม ขายไทยเหอะครับ ไทย Honda กลัวเวฟขายไม่ได้เลย กลัวมาแย่งยอดขายเวฟไปนะครับ เรือนไมล์เป็นเข็มอยู่เลย มีหน้าจอดิจิตอลซึ่งน่าจะบอกในส่วนของระดับน้ำมันคร่าวๆเฉยๆนะครับ ประกับเป็นเหมือนประกับ รถที่ไซส์ใหญ่กว่ารถ 110 นะ เห็นไหม แต่ไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวนะครับ Engine Start หุ้มยางนะครับในส่วนของปลอกคันเร่งแฮนด์แบบนี้ทรงแบบนี้ขายดีแน่ๆอยู่ที่ไทยอ่ะ กุญแจยังเป็นกุญแจแบบนี้อยู่เลย สีมันสวยนะครับคันนี้สีเหลือง Cross Cub จาก Honda เบาะนั่งเป็นแบบ 2 ตอนแยกกัน นั่นหมายความว่าสำหรับคุณผู้ชมสำหรับพี่ๆชาวสวนชาวไร่ อยู่ตามป่าอยู่ตามเขาอยากจะดัดแปลง ไว้ใช้ขนของขนสัมภาระขนผลิตผลทางการเกษตร หรืออะไรก็ตามด้านหลังเห็นไหมมันเป็นตะแกรงมันเป็นแหลกแบบนี้คล้ายๆกับใน CT 125 แหละ ถอดเบาะออกใส่ขนของได้เลย ระบบการสะเทือนต่างๆ ก็ดูแลง่าย ด้านหลังเป็นสปริงที่มีโช้คเนี่ยมีความยาวมากเลยนะครับ มีสตาร์ทด้วยเท้าด้วยนะ แล้วก็ตัวท่อไอเสียเนี่ยยาวเท่มาแบบนี้เลย โคตรวินเทจอะดูดิ ปลายท่อไอเสียโคตรเท่เลยนะครับ เนี่ยถอดออกไปใส่ตะกร้าไว้ใส่แบบบรรทุกผลิตผลทางการเกษตรได้สบายเลย แล้วก็เบาะใหญ่นั่งสบายด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้าย ไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นฮาโลเจนแต่ไฟท้ายมองไม่เห็นนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็น LED เหมือนกับด้านหน้า เบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะ 13,000 หยวนที่ประเทศจีน ต้องบอกว่าประเทศจีนเขาอาจจะมีภูมิประเทศ มีมณฑลที่ยังต้องใช้รถประเภทนี้อยู่ที่ลุยจัดๆหนักๆ แล้วก็ดูแลน้อยๆนะครับ ก็เลยอาจจะเป็นรถที่อยู่ในความสนใจเพื่อเห็นคนมาแวะถ่ายรูปกันอยู่บ้างเหมือนกัน เนี่ยดูดิดีไซน์ต่างๆ ถือว่าทำมาทันสมัยแล้วก็สวยใช้ได้เลยนะ นอกนั้นนะครับ นอกเหนือไปจาก CC 110 หรือว่า Cross Cub 110 แล้วเนี่ย ที่บูธ Honda ก็มีรถอื่นๆ นี่คันนี้ส่งมาจากไทยแน่นอน ส่งมาจากไทยแน่นอน รถอื่นๆเขาไม่ได้ต่างไปจากบ้านเรานะครับ ที่จำหน่ายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น CB นะครับ 650 500 CBR 650 Transalp ก็เพิ่งเปิดตัวในบ้านเรา Africa Twin บ้านเราก็มีอยู่แล้ว NT อะไรแบบนี้ไม่ได้น่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่เนี่ย Hornet ก็เพิ่งเปิดไปที่บ้านเรา ที่นี่ก็เปิดตามหลังกันนะครับ ทั้ง Hornet ทั้ง Transalp เลย เอาละประมาณนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ให้ Ken ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้า นี่ก็ CL 300 ส่งตรงมาจากบ้านเราเลยฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ